เราจะมารีวิว ไม่ได้รีวิวสิวันนี้นะคะ จะมาเล่นเกม ก็มาพบกับช่องฟ้ากันอีกแล้วนะคะ ช่องคุณยาพวงจันทร์ตอนนี้นะคะก็เห็นเด็กนักเรียน ตอนนี้ค่ะเราก็ต้องเป็นเด็กนักเรียนนะคะ แต่ตอนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันดู โอเคเดี๋ยวภาพอาจจะค้างหน่อยนะ ก็ขอประทานโทษนะคะ ไปดูไปกันเลย เดี๋ยวเรานะคะต้องเข้าไปในนี้ เข้าไปในท่อระบายอากาศนะ ก็เลี้ยวแล้วก็เลี้ยว ไม่ นี่นะคะ ตรงนี้ นี่แหละ ตรงนี้ก็คือ <coughs> มันจะติดบั๊กนิดหน่อยเนาะ ก็อย่าไปสนใจมันนะคะ ถ้าเราเดินเข้าไปปุ๊บเราก็ไม่ได้เกิดอะไรเลย นี่ไงติดบั๊กอะ มันยังติดบั๊กอยู่ค่ะ ก็เป็นไปนะคะ ตอนนี้นะคะฟ้าก็มาด่านที่2เรียบร้อย นี่เก็บเหรียญก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นท่อระบายมั้งนะคะ อ้าว อ๋อ โดนนิดเดียวเองค่ะ ทีนี้นะคะพอจะเอาจริงแล้ว เอาจริงไม่รู้ตายไปเนี่ย เห็นไหม ถ้ามันค้างมันชอบตายอะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวไปแรบๆนะคะ ค้างเพราะว่าเน็ตไม่ดีป่ะ โอเค อ้าว เห็นไหม หาแล้วค่ะแล้ว อันที่สอง อันที่สาม เอ๊ะ โอเคค่ะ ด่านแรกกว่าจะผ่านนะคะ ก็ผ่านผลมาได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปด่านที่สองกันเลยไอ้ด่านที่สามกันเลยค่ะ ด่านที่สองสิเนาะ โอเค อ้าว เรากลับไปอยู่ในห้องน้ำ เขาบอกห้ามโดนน้ำนะ อะไรอ่ะ ห้ามโดนน้ำหมอ ลองลื่น ลื่นไม่เห็นตายปะ ดูน้ำสิคะ อยู่แบบนี้เลยอ่ะ ถ้าน้ำจริงๆของบ้านพวกเราอ่ะ มันจะไหลแบบ อ้าวไปละ มันจะไหลแบบ ไปเรื่อยๆเนาะ มันเจออะไร บุบขึ้นมาค่ะ แล้วก็ จากประเดี๋ยวนะ มันก็จะไม่รู้ เอ้ยค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ไปผ่านจากด่านห้องน้ำมาแล้วนะคะ แต่แค่เราตัดต่ออีกนึงเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มาด่านเลเซอร์ เลเซอร์นานนั่นแหละ จะโดนตัวดำแบบนั้นเลยค่ะ โอเค เดี๋ยว เราจะมาดูการผ่านกันนะ แต่ตายหลายรอบแล้ว อ๋อ เห็นไหม นี่นะคะ มันจะหยุดค้างอยู่แบบนี้เลย ตัว แล้วหัวมันก็หายด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะตัดต่ออีกนึงนะ ถ้าด่านเลเซอร์ตรงนี้เสร็จ แล้วก็ไปถึงด่านเลเซอร์ ซ้ายขวานะ เดี๋ยวฟ้าจะเล่นให้ดูค่ะ โอเคค่ะ ฟ้าก็ผ่านด่านอันนี้ไปแล้ว วู้ฮู้ ต่อไปนะคะ ฟ้าจะมาผ่านด่านนี้กัน งอยหมอ นี่ แล้วก็ไปฝ่ายนู้น ฝ่ายนู้นเสร็จกระโดด โอเค เข้าประตู โอ้ ด่านบาสอะ คุณเชอ อ้าย เกือบหล่นนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะขายเยอะมาก เดี๋ยว แป๊บเดียว แป๊บเดียวอะไร โอเคค่ะ ฟ้าก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ ก็ยังไม่จบทีนะ แต่ว่า
ก็ชวนจับแล้ว
รู้แล้ว แต่ว่า พาร์ทหน้าจะมาเล่นให้ดูต่อนะคะ บ๊ายบาย